นี่ วันนี้จะมาแกะ พัดลม Xiaomi นะครับ ตัว Smart Me นี่ในกล่องจะเขียนว่า Smart Me อันนี้เป็นตัว Xiaomi Fan สอง เอส นะครับ แกะกันเลย น่าจะใหญ่โตนะดู เคยเล่นของคนอื่นแหละ ฐานมันใหญ่มากอะ มันเป็นฐานที่แบบกลมๆ แล้วก็ใหญ่อะ
ก็คือมนุษย์ต่างดาวนั่นเอง
นี่ทีวีลั่น มันเป็นฐานกลมๆอ่ะ แล้วก็ใหญ่มากระดับหนึ่ง เลยแหละ ชิบปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวแกะละ แกะออกไหม เฮ้ย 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 อ๋ออันนี้ออกก่อน ได้ละ ปอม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 ทำซาวเองด้วยเนี่ย มา มาดูกัน work with Mijia ด้วย นี่ เอาให้ดูก่อน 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 Mijia คืออะไร Mijia คือแอป Xiaomi สีเขียว แอป Xiaomi สีเขียวที่เป็นเหมือนหูกระต่าย เอ้ย ที่เป็นเหมือนหูแมว นี่ work with Mijia ไม่ตัวเนี้ย คือผมจะบอกก่อนนะว่า Xiaomi ทุกตัวผมลองแล้ว คือทุกตัวเนี่ยจะรองรับ ตัว Google Home ก็คือลิงก์กับ Google Home ใช่ป่ะ มันจะ on off ในนั้นได้เลย เอ่อ มี Air Purify แล้วก็พัดลม แล้วก็ Bedside Lamp นะครับ เดี๋ยวมาแป๊บนึง ร้อน โอเค แกะแล้วแกะแล้ว ฮึบปั๊บ ปั๊บ นี่เลย ข้างในเป็นงี้ นี่ ข้างในเป็นงี้ ป๊อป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  อันนี้คือ ใบพัด และ ตัวโครงของพัดลม นี่ อึ๊บ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเทหมด เดี๋ยวจะเทแล้วก็จะพัง สักครู่สักครู่ นี่นะครับ ด้านหน้าเขียน ด้านหน้านี้ เขียนด้วยว่า Smart Me นะครับ เดี๋ยวไปดูของเพื่อนก่อนว่า ของเพื่อนเขียนเหมือนกันไหมจำไม่ได้ ของเพื่อนใช้รุ่น หนึ่ง X หนึ่งอะไร หนึ่ง หนึ่ง X มั้ง หนึ่งอะไรไม่รู้อะแต่ว่ารุ่นนี้มีแบตไง รุ่น สอง S กับ สอง น่าจะมีแบตนะ รุ่นนี้มีแบต รุ่น สอง S เนี่ย รุ่น สอง มีแบตไหมไม่แน่ใจ ไปดูไปดู เดี๋ยวแกะทีละอย่าง แกะทีละอย่าง แกะทีละอันกันดีกว่า ชื่อปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้เรียวมาก เป็นการ unbox ที่เรียวมาก ผมจะเอาโต๊ะมาตั้งก่อนปาบ นี่ จะเอาออกทีละอัน อันนี้ก็คือ สายชาร์จ สายชาร์จแบบนี้ แกะให้ดู ผมบอกตรงๆนะ สายชาร์จเนี่ย หัวเนี่ย หัวเนี้ย แล้วก็อันเนี้ย เนี่ย นี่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 ขึ้นไหม ขึ้นไหมขึ้นไหม เหมือน Apple ที วี เลย เป๊ะเลย เป๊ะเลยอ่ะ คือ เนี่ย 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 ตรงนี้ยังเหมือนเลย คือหัวตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย สายเสยเหมือน Apple ที วี เป๊ะ แต่ Apple ที วี สีดำ แค่นั้น อันนี้น่าจะเป็นเอ่อ ตัวล็อกแฟน ป่ะ Instruction คู่มือแนะนำ นี่ไง สอง S สอง S คืองงไม่รู้ว่าที่ซื้อคือ mainland เอ้ย คือ China mainland หรือว่าคือ global นะ แต่สายอะ global ไหม สายสายน่าจะเป็น global มั้ง ถ้า mainland มันจะเป็นสายแบบ คือของเราเป็นอย่างนี้ใช่ปะแผ่นอย่างนี้ใช่ปะแต่ mainland มันน่าจะเป็นสายตัวหัวขั้วปลั๊กอะคือเยอะมากอะเฮ้ย อะไรไม่รู้อะนี่ เป็นตัว stand ฐานมัน นี่นะครับ ฐาน แพ็คดีมาก แพ็คคือแบบเนี่ย ดูดิ ดูดิ ดูดูว้าวโอ้ป๊าบแพ็คดีมาก ผมแกะเฉยๆนะวันนี้ เพราะว่าผมจะประกอบทีหลัง เอ้ย มาแล้ว มอเตอร์ กับแกน ปึ๊บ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 นี่มอเตอร์กับแกน อ่ะผมเอาอันนี้วางตรงนี้ดีกว่า จะได้ดูแบบเออไม่รก หรือรกวะ รกปะวะ เอ้ย นี่ เอ้ย Smart Me อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่ไง เออ นี่ เหมือนหมาก้านกล้วยเลย ไม่ใช่ อ่าโอเค ผมแกะเลย ผมจะแกะให้ดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประกอบดีมากนะ นี่นะ ประกอบมา เอ้ย ไม่ใช่ประกอบ แพ็ค แพ็คมาดีมาก เป็นแบบ คือ detail เยอะอะ detail เยอะโคตร detail เยอะจริง ดูดิ คือแบบเนี่ย ปับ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  เฮ้ย มีปุ่มเดียว ดู ดูหัวมัน เห็นปะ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  วัสดุเป็น matte เป็น material ที่ matte matte การหมุนจะอยู่ด้านหลังแหละ เหมือนเคยไปเล่นของเพื่อนมา มันจะอยู่ข้างบนนี้สองปุ่มมั้ง แต่ตอนนี้เหลือปุ่มเดียว นี่ แล้วก็มีข้างหลังนี่ นี่นะ แกนก็ดูโอเค วัสดุโอเคหมด โอเค ไปแล้ว ผมมาแกะกล่อง แล้วก็ ตัวเนี้ย ตัว Xiaomi Fan ทู เอส นะครับ คือวัสดุผมว่าโอเค เป็นแบบ เป็น matte หมดเลย แล้วก็เป็นพลาสติกที่เหมือน น่าจะทนทานมากเลยอะ ก็คือ ก็คือทนระดับหนึ่งอะผมลองกดดู แล้วก็ งานประกอบดี ลองและ ลองดูการประกอบต่างๆ รอยต่อดี หนึ่ง รองรับแอป Xiaomi เหมยจีอ่า Xiaomi Mijia ใช่ไหม Mijia ปะ Xiaomi Mijia M I J I A สีเขียว ก็คือเป็นของ Xiaomi เองสรุป แล้วก็ มีการรองรับ Google Home ถ้าใครที่ตอนนี้นะครับ ตัว Google เนี่ย เอา Google Nest Mini มาขายไทยแล้วเนี่ย ก็ซื้อมาแล้วก็ใช้ voice ในการ control มันได้ก็แบบ โอเค Google เปิดพัดลม โอเค Google เอ่อ สั่งการต่างๆ ทั้งแฟน ทั้งเอ่อเครื่องฟอกอากาศ รวมถึงตัว bedside lamp หรือว่า lamp ต่างๆ แต่ว่าตัวผมเนี่ย อาจจะอินกับเอ่ออาจจะชินกับการใช้ Apple Home มากกว่า ตอนนี้ก็เลยคิดว่า เอ้ย ยังไม่ซื้อตัว Google Nest Mini ดีกว่า แต่ถ้าผมซื้อของ Xiaomi เยอะขึ้น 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 เยอะขึ้นเนี่ย ผมก็คงต้องใช้แล้วแหละ เพราะว่าตัวของ Xiaomi บางตัวน้อยตัวมากที่รองรับ Google เอ้ย รองรับ Apple Home แต่ส่วนใหญ่จะรองรับ Google Home นะครับ บ๊ายบายทุกคนไปแล้ววันนี้ บ๊ายบายไปกับกล่องนี้ เฮ้ย ผมมาแค่แกะกล่องจริงๆวันนี้ เพราะว่า เดี๋ยวประกอบมันต้องใช้เวลาระดับหนึ่ง เพราะว่าผมไม่อยากจะประกอบขึ้นใน YouTube นี้มันจะนานเกินไป Goodbye.